วิเคราะห์เจาะสนามวันนี้เราจะมาเกาะติดสถานการณ์ของคริส ไวเดอร์ ผู้จัดการทีมของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดว่าจะอยู่หรือจะไป ฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับเว็บไซต์คุณภาพอย่างโอเล่98 ที่มีครบทั้งบอล หวย มวย คาสิโน ให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันในทุกๆวันค่ะ สื่อหลายสำนักในอังกฤษประโคมข่าวไปในทิศทางเดียวกันว่าคริส ไวเดอร์กำลังจะกลายเป็นอดีตสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดภายในวันศุกร์นี้สำหรับคริส ไวเดอร์ ในวัย 53 ปีซึ่งเข้ามาคุมทีมดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตั้งแต่ปี 2016 โดยมีส่วนร่วมในการพาทีมทะยานจากแชมเปี้ยนชิพขึ้นมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งตั้งแต่ปี 2019 ที่ผ่านมา แต่ในซีซั่น 2020 ถึง 2021 กลับทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง พาทีมอมบ๊วยแก้มตุ๋ยอยู่ในอันดับสุดท้ายของตารางตลอดฤดูกาล และยังมีโอกาสสูงมากที่จะตกชั้น กระทั่งสื่อดังอย่าง BBC Sportsmail The Sun และ Daily Mail ต่างพร้อมใจกันรายงานข่าวว่าคริส ไวเดอร์กำลังจะถูกบอร์ดบริหารสั่งให้พ้นจากตำแหน่งภายในวันศุกร์นี้ตามเวลาท้องถิ่นเนื่องจากผลงานที่ย่ำแย่ อีกทั้งยังมีเรื่องบาดหมางใจกับเจ้าของทีมชาวซาอุเกี่ยวกับประเด็นการก่อตั้งผู้อำนวยการฟุตบอลของสโมสร และหลังจากทำผลงานกับทัพดาบคู่ในฤดูกาลนี้ได้อย่างย่ำแย่ ล่าสุดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ออกมาประกาศแยกทางกับคริส ไวเดอร์ กุนซือวัย 53 ปีเป็นที่เรียบร้อยหลังจากเก็บชัยชนะในลีกได้เพียงแค่ 4 นัด เสมอ 2 และแพ้มากถึง 22 เกม รั้งบ๊วยอย่างเหนียวแน่นมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งมีโอกาสตกชั้นสูงมากโดยเหลือเกมการแข่งขันอีกเพียง 10 นัด ทั้งนี้ไวเดอร์เข้ามารับตำแหน่งกุนซือของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2016 ครั้งแรก เมื่อทัพดาบคู่ยังคงเล่นอยู่ในลีกวัน ก่อนจะพาทีมเลื่อนเข้าสู่พรีเมียร์ลีกได้โดยใช้เวลาเพียง 3 ปี ซึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาและฤดูกาลแรกของเขากับเชฟฟิลด์บนเวทีพรีเมียร์ลีก ไวเดอร์พาทีมจบที่อันดับ 9 ของตาราง และได้รางวัลรองชนะเลิศผู้จัดการทีมยอดเยี่ยม ฤดูกาล 2019-2020 จากสมาคมผู้จัดการทีมฟุตบอลลีกอังกฤษ โดยแพ้ให้กับเยเกน คล็อปป์ของลิเวอร์พูล แต่ไวเดอร์เองก็ได้รับรางวัลนี้มาแล้วเมื่อปี 2019 หลังจากพาทีมดาบคู่เลื่อนสู่พรีเมียร์ลีกได้ในรอบ 12 ปี ซึ่งสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตอนนี้มีคิวลงสนามในเกมนัดต่อไป ด้วยการบุกออกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ในคืนวันอาทิตย์ที่ 14 มีนาคมเวลา 21 นาฬิกา เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับข่าวที่เรานำมาเสนอกันในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
โอเล่98 The Best of Casino Online.